ที่
ครับ จับเป็นแบบระบบระเบียบเรียบร้อยทุกอย่าง โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่บริการดีมากเลย ตั้งแต่คนขับรถนะบริการดีหมดเลย ไม่เคยเห็น <laughs> ในชีวิตนะ แล้วก็ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านมาก ก็ดีทุกอย่างอ่ะทุกอย่างดีหมดเลย
การจัดเลี้ยงเป็นไงบ้าง
โอ้ยดีหมดเลยครับ <laughs> ไม่มีที่ติเลยอันนี้
อาหารอร่อย
อร่อยครับอันนั้นอันนี้จริง
ญาติโยมดูแลกัน
ดีมาก ไม่รู้น่าจะเป็น บุญบารมีของหลวงพ่อไม่รู้ก็ไม่รู้นะ มาเยอะมากเลยนะไม่เคยเห็นมาก่อน
เจ้าคณะอำเภอสบเมย ก็ไปรวมกันที่นั่นก็บางรูปเขาไปรถ ตู้ แต่ทางผมนี่ไปกันรถบัส ก็เห็นสึกว่าจะมามีประมาณสัก35แทนก็พระคงจะไปทางรถตู้กัน แรกจะให้พระไปหมดเลยที่เดียวกัน ประมาณสัก4 ทุ่มแล้วมั้ง4 ทุ่มแล้ว ก็ได้นอนหลับพักผ่อนกันอยู่ อย่างสบาย เพราะมันมีพัดลมเนาะ ถึงจะไม่นอนห้องแอร์ก็มีพัดลมใหญ่ สะดวกสบาย ผมรู้สึกว่าผมจะไปนี่เป็นปีที่3มั้งคุลิมานมา ผมไปดูหนังเรื่ององคุลิมานโอ้โหพระเป็นร้อยๆเป็นพันๆไอ้สมัยนั้นนะเนาะคือว่าสมัยเมื่อประมาณสัก50 กว่าปีที่แล้วอ่ะ แต่นึกถึงว่าผมเลยเปลี่ยนเฮ้ยกูไม่สึกแล้ววะเข้ากรุงเทพ ที่ไหนผมเรียนหมดทุกอย่างเรียนแบบศึกษาผู้ใหญ่สมัยธรรมกายครั้งนี้ผมก็นึกถึงเรื่ององคุลิมาน ด้วยพระสงฆ์มีเป็นร้อยๆเป็นพันๆเป็นหมื่นๆแล้วทำให้เราเกิด ความปิติยินดีขึ้นมา เราต้องเผยแพร่พระพุทธศาสนา สึกนึกถึงองคุลิมานหนังและองคุลิมานก็มาฉายเนาะเอาพระพุทธเจ้าออกเสด็จมาองคุลิมานอะไรต่างๆแล้วก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นร้อยๆเป็นพันๆผมไปดูธรรมกายก็เช่นเดียวกัน ผมก็ไม่นึกว่าจะมากมายขนาดนี้อย่างนี้ผมไม่ได้ข้อคิดอย่างเงี้ย มันปลุกให้เราเข้มแข็งขึ้นมาอีกนิดนึง อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง ญาติโยมก็ปฏิสันถานต้อนรับดีมาก หายากหายากมากๆผมว่าทำได้ที่เดียวก็คือธรรมกายนะ ธรรมกายนี่ทำได้ที่เดียวจริงๆล่ะในโลก นี่ทำได้ขนาดนี้ เนี่ยผมจะบอกว่าไปนั่งตากแดด ตั้งแต่บ่าย 3บ่าย 4 โมงถึง6 โมงเย็นเฮ้ยกูอยู่ได้ไงวะลมก็ไม่มี <laughs> อะไรก็ไม่มีแดดอย่างเงี้ยกรุงเทพมันร้อนขนาดไหนใช่ไหมไม่ต่ำกว่า30นะ30 ถึง 40เอ้ยนั่งได้วะ จนตะวันตกดิน ก็ กลับมานึกว่าจะเป็นไข้หรือกลับมานึกว่าจะไม่สบายใช่ไหมแล้วก็ปกติ อันนี้เราไปยึดติด ร้อนเนาะร้อนเนาะถ้าเราคิดอย่างนี้ใช่ไหมอย่างหนาวเนาะหนาวเนาะเราก็คิดแต่แค่กำหนดเอาธรรมดาปกติจิตใจเราไม่ฟุ้งซ่าน พอจิตใจไม่ฟุ้งซ่านก็ คือปฏิบัติธรรมแล้วไง นี่แหละให้ทันปัจจุบัน นึกถึงว่าท่านว่าร้อนเราไม่ไปติดมันเราไม่ไปยึดมันมันก็ไม่ร้อน หนาวเราไม่ไปยึดไม่ติดไม่สมมุติมันขึ้นมา มันก็ไม่หนาว
มีอะไรฝากถึงหลวงพ่อ
เป็นร่มโพล่มไทรเนาะ ของญาติโยมและก็พระภิกษุสงฆ์ เพราะว่าท่าน เนี่ยคนเรา ไม้ใหญ่ ก็เจอปัญหาเยอะ เจอลมแรงก็โอ้สารพัดอย่างต้านลมต้านอะไรต่างๆเป็นร่มโพล่มไทรให้ญาติโยม พุทธบริษัททั้งสี่ จะได้เป็นที่พึ่ง หลวงพ่อก็ยังดีนะไม่เหมือนพระองค์อื่นถ้าเป็นพระองค์อื่นนี่ออกมา ต่อต้านกันเดี๋ยวก็พังกันทั้งประเทศ ก็ขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชัยโย ที่เมตตา ต่อพระภิกษุสงฆ์ ในพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมะ ธรรมทาน และก็ เป็นสังฆทาน พร้อมด้วยอุปถัมภ์วัดต่างๆ ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน รวมถึงกรุงเทพมหานคร ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์ ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอันตรายทั้งหลาย เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัย มีอายุวันนะสุขะภระเป็นร่มโพล่มไทรของศิษยานุศิษย์ทุกๆคนทุกๆท่านเทอญ